เมื่อเร็วๆนี้โรงเรียนสามโคกร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จัดโครงการส่งเสริมศีลธรรม ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมค่ายสามโคกปลูกปัญญา ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 รุ่น และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 2 รุ่น รวมทั้งหมด 4 รุ่น ซึ่งค่ายนี้มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้วยศีลธรรม ผ่านกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งเสริมความรู้ด้านศีลธรรมขั้นพื้นฐาน ให้นักเรียนได้เรียนรู้และซึมซับสิ่งดีงาม เพื่อเป็นพื้นฐานในการฝึกฝนตนเอง สู่การเป็นเยาวชนที่ดีเพื่อสังคมที่ดี ในค่ายน้องๆได้ร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ร่วมกิจกรรมปลุกพลังความคิดให้เติบโต กิจกรรมสันทนาการรับชมสื่อภาพยนตร์ 3 มิติ เยี่ยมชมอุโบสถวัดพระธรรมกาย เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ร่วมกันทำบุญตักบาตร และฟังธรรมเรื่องความดีสากล 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย กฎแห่งกรรม นรก สวรรค์ ชีวิตออกแบบได้ด้วยตัวเราเอง และพระคุณพ่อแม่ บรรยากาศในค่ายเต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจกับสถานที่และการร่วมกิจกรรมต่างๆ โดยน้องๆทุกคนได้นั่งรถพ่วงเพื่อเดินทางไปร่วมกิจกรรมในแต่ละจุด ครั้งนี้เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนที่สนุกสนาน ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงด้วยตนเอง พร้อมกันนี้ยังได้เรียนรู้ผ่านสื่อสามมิติ และรับฟังวิทยากรพิเศษ อีกทั้งยังได้ซึมซับธรรมะจากพระอาจารย์ และจากการปฏิบัติ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมน้องๆได้ฝึกคุณธรรมพื้นฐานในเรื่อง วินัยเคารพ อดทน ฝึกความเป็นผู้นำ ความสามัคคี ความรับผิดชอบ และได้เรียนรู้บทฝึกต่างๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อฝึกฝนตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ซึ่งค่ายนี้เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนงานศีลธรรมในรั้วโรงเรียน เป็นกิจกรรมปลูกปัญญาด้วยการฝึกเยาวชน ให้เป็นทั้งคนเก่งและดี พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ให้เจริญมั่นคงสืบต่อไป